วันนี้อาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้จะทำผัดเปรี้ยวหวานไก่ ผัดกระเพราเนื้อ ไก่ผัดเม็ดมะม่วง ตรงนี้ก็เป็น ตรงนี้ก็เป็นแกงเขียวหวานไก่นะคะ น่ากินมาก ได้ขนมจีนสักจานเนาะทุกคน อร่อยมาก ใครอยากกินข้าวใครหิวข้าวบ้างคะ มาหาแม่ค้าได้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสะใภ้นอร์เวย์ by Joy Family นะคะ วันนี้จอยกลับมาแล้วนะคะ กลับมาทำคลิปให้ทุกคนได้ชมอีกแล้วนะคะ ทุกคนก็ฝากติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้แม่ค้าเหมือนเดิมเหมือนเคยนะคะ ใครหิวข้าวก็มาอุดหนุนกันได้นะคะ สั่งกันมาได้ คอมเมนต์กันมาได้ ใครอยากกินอะไรนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจัดให้ค่ะ ทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เวลาใกล้จะ สิบเอ็ดโมงแล้วนะคะ กับข้าวจอยก็ทำเสร็จแล้ว ตรงนู้นอาหารร้อนสี่อย่าง แล้วก็จะมาทอดปอเปี๊ยะทอดไก่ทอดกุ้งเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน อาหารก็คล้ายๆเหมือนเดิมทุกๆวันนะคะ ฝากติดตามรับชมด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องเพจด้วยนะคะ เพจก็ชื่อช่องสะใภ้นอร์เวย์ by Joy Family เหมือนกันนะคะ ฝากแชร์ให้ด้วยนะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้เนาะ ไปค่ะ ไปเปิดร้านกันเลยค่ะวันนี้อากาศครึ้มๆนะคะ เหมือนฝนจะตกเลย แต่อุณหภูมิก็โอเคอยู่ค่ะ วันนี้อุณหภูมิประมาณ สิบสอง องศา ซาโมซ่าทอดไว้อย่างละนิดอย่างละหน่อยเผื่อมีคนสั่ง วันนี้ขอให้มีลูกค้าหน่อยเถอะ ไหว้พระขอพรทุกวันค่ะ ขอให้มีลูกค้า ขอให้เจอแต่ลูกค้าดีๆ ในการทำงานขอให้ราบรื่นในแต่ละวันให้ผ่านไปได้ด้วยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใจเราดีเราก็เจอแต่สิ่งดีๆแหละค่ะทุกคน คิดดีทำดี เราก็จะเจอแต่สิ่งดีๆเนาะ Vær så god. Ha det. Hei.
Hva har du i dag?
Jeg har biff กระเพรา som er stekt, og så ja.
Ja, det vil jeg ha. Jeg tar en sånn. En biff? Ja.
Ja. Det er stekt og god i dag.
Mm.
Mm. Tusen takk. Ha det bra. Heia.
Kyllingfilet.
Ja. Med saus.
Egentlig skulle jeg bare hive den oppi her.
Å ja.
Så jeg kan jo komme seg. Jeg hiver den oppi her.
Sånn, jeg gir deg tre, for jeg syns jo den var små bitte.
Å ja. Ja.
Sånn.
Yes, det blir bra.
Ja,
Har jeg betalt nå?
ha det bra.
Ja.
Ja, det har du. Mm.
Ferdig! Og den først. Kom og hente serviett hvis dere vil. Hei, vær så god. Ja. Vil du ha ris og salat? Nei. To kylling og en scampi. Vil du ha saus til?
Ja.
Tusen takk.
Ha det godt. Ha det.
Ha det. Jeg kan kaste her, den er stengt. Ja. Å, du er flink! Spis opp alt! <laughs> Var det godt?
Ja, veldig godt. Har du en til vaffel? Har du lyst til
Ja. Ja, det er sant.ลูกค้านั่งกินหน้าร้านเมื่อกี้ Vær så god. Ha det.
Uh, har du det allerede?
Ja.
Ja, ok, så bra.
Tusen takk.
Takk skal du ha.
Ha det.
Ha det.
Vanlig.
Ja.
Oi. Tusen takk. Ha det.
Ha det.
Hei, hei.
Hei, har du god
Ja.
Har du med kjøttdeig?
Jeg har med kyllingkjøttdeig i dag.
Oi,
Ja.
Jeg er så sulten.
<laughs>
Jeg får tre stykker.
Ja. Vil du ha
Jeg skal spise her.
spise her?
Ja.
Ja. Og litt saus til?
Ja.
Tusen takk.
Tusen takk. Ha det. Heia. Blir grønn curry i dag.
Å, herregud, det elsker jeg.
For navn i går og grønn i dag.
Ja, det her er helt fantastisk. Det er lenge siden du har hatt massaman.
Uh, ja.
Eller?
Forrige uke har masse mat.
Å ja, ja, da var jeg jo ikke her. Åh, nå ble jeg straks kjempesulten. <laughs>
Ah, kode. Igjen.
God det.
Ja. Ja, tusen takk.
Takk, takk.
Ha det.
Ha det.
ลูกค้าบางคนมาไม่ต้องถามเลยเอาอะไร รู้ว่าจะกินอะไร กินแต่แกงกะทินะบางคนอ่ะ เมื่อวานเขามากินแกงพะแนงวันนี้มากินแกงเขียวหวาน ลูกค้าสั่งไว้นานแล้วนะเนี่ย ไม่มาเอาอาหารเย็นหมดแล้ว Hei hei.
Nei, det er entrebord her.
Vil du ha saus?
Ja, takk.
Vær så god. Eh, kvittering.
Nei, bare noen servietter og det.
Vær så god.
Takk skal du ha.
Maten blir kald. Du sa du skulle komme og hente snart.
Du, du må ikke gi meg kald mat, det er jeg ikke interessert i.
Fire varer, ikke sant? Ja.
Thank you. ฮะเด บอกลูกค้าสั่งไว้บอกจะมาเอาเดี๋ยวนี้ อาหารเย็นหมดแล้ว บอกไม่เป็นไร <laughs> ลูกค้าที่นี่ ไม่เรื่องมาก ขอให้มีอาหารให้กิน Hello.
Oh.
Hadi. Tusen takk. Ha det.
Uh, kan jeg få to kylling og ris
Ja.
og saus?
Vær så god. Vente to-tre minutter.
Ja.
Der. Tusen takk. Ha det til deg. Ha det. ใกล้จะหมดแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูยอดกันนะคะ เดี๋ยว ขายตรงนี้หมดเก็บคงเก็บของเดี๋ยวไปดูยอดกันค่ะ ยอดขายวันนี้ค่ะทุกคน แปดพันหกร้อยสอง โครน บวกกับเงินสด สามร้อยห้าสิบ โครนนะคะ วันนี้ก็ได้ประมาณเก้าเกือบ เก้าพัน เนาะ ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทค่ะทุกคนวันนี้เนาะ โอเคนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ถ่ายวิดีโอ
อืม
ดูค่ะ ค่ะ แจ็คกี้ อะไรของเธอเนี่ย ขี้อ้อนนะ ขี้อ้อน ขี้อ้อนเหลือเกิน กลับมาถึงบ้านก็ขี้อ้อนแบบนี้ทุกคนดูดิ ดูดิ ดูดิ ขนเยอะมาก ขนเยอะมาก ถักเปียให้เอาไหม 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 เอาไหม ถักเปียให้เอาไหม <laughs> ขา ยกขาขึ้น ยกขาขึ้น ยกขาขึ้นนะ โอ้ย โอ้ย